อืมพูด
หรอ
เครื่องแน่น
พูดอะไรเนี่ยแล้วทั้งหมด
Hello สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไซซาดีนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในมามาฟ้า ตอนกดเก่งคือการเป็นแม่บ้านเนี่ยเราต้องรู้ใจสามี ซึ่งวันนี้เนี่ยไอขอชวนพี่โตมากินหอย
กินหอย
เป็นสิ่งที่พี่โตชอบกินอยู่แล้ว คือพี่โตกินได้แต่อาหารทะเลสัตว์น้ำวันนี้ก็เลยชวนมากินหอย
ครับ ถูกต้อง
ซึ่งอันนี้เป็นร้านของรุ่นน้องของเรานั่นเองก็คือ lily nawiya นะคะ
ใช่
Oyster Room นี่สั่งมาคือเขามีหอยทุกรูปแบบ หอยเกาหลี หอยไทย แล้วก็มีกุ้งแช่ซีอิ๊วมาใหม่อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยจะมาลองกินดู เพราะว่ายังไม่เคยกินเลย ไม่รู้รสชาติเป็นยังไง
น่ากินไหม
เห็นคนอื่นเขาชอบกินหอยกัน
Oyster นี่พันธุ์อะไรนี่พันธุ์อะไร
หอยดำๆอาจจะเป็นหอยเกาหลีแต่ถ้าเกิดหอยเกาหลีสีดำ
หอยเกาหลีหอยเกาหลีสีดำ
แต่ถ้าเกิดเป็นหอยแบบดูอวบอูมดูแน่นๆดูเต่งตึงคือหอยไทย ดูจากหน้าตาแล้วเธอชอบหอยไหน
หอยไทยหอยไทย
หอยไทยดูน่ากินจริง
หอยไทยดูแบบ
โอเคโอเคโอเค เราไม่ต้องพูดเยอะ ประเด็นอยู่ที่ว่าหอยไทยรสชาติเป็นยังไง
อืม
เครื่องแน่น ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะกินนะ กินเลย
กิน
แต่จะบอกว่าน้ำพริกเผาของเขาว่าเป็นบ้านลิลลี่ทำเอง
อืมพูด
มันสดนะแล้วก็หวานมากเลยหวานฉ่ำ
แล้วเนื้อมันแน่น แล้วมันก็มีความแบบดึบๆเล็กน้อย
ใช่
ลองชิมหอยเกาหลี
หัวเลิศหอยเกาหลี
อันนี้หอยเกาหลีต้องกินกับเกาหลีหน่อย คนละแบบ
คือหอยเกาหลีอ่ะมันจะมีความลื่นๆ แล้วก็จะมีความแบบว่าร่วนๆ มีความแบบว่าแบบอย่างเงี้ยไปกับลิ้นมากกว่า แต่หอยไทยมันจะมีความแบบว่าแบบ
อืม อร่อยคนละแบบ
สู้ลิ้นมากกว่าใช่ปะ
ถูกต้อง
รสชาติอ่ะหอยเกาหลีมีรสชาติมากกว่า
ใช่ใช่ใช่แล้วรู้สึกว่าหอยไทยไม่รู้ว่ามันตัวใหญ่กว่าหรืออะไรสักอย่างมันเลยจุยซี่แบบ
หรออีกที
นี่แต่ปะมีความจุยซี่ว่ะ
เราว่าหอยไทยมันเต็มปากเต็มคำกว่าปะคำว่าจูซี่คือเต็มปากเต็มคำแล้วก็ใหญ่กว่าปะ
อืม ชุ่มฉ่ำมันชุ่มฉ่ำแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เยี่ยมกูดอร่อย
รีวิวหอยไทยหอยเกาหลีไปแล้ว มารีวิวซอสบ้างดีกว่าเพราะซอสอะมีหลายรูปแบบมาก
ใช่
อันนี้ซอสสีส้ม เปรี้ยวนำกระเทียมตาม
แซ่บ
พริกตามมาแซ่บแบบว่าไทย
ใช่มาก
จัดเต็ม
อันเนี้ย
สีเขียว มีความเป็นพริกสีเขียวอะ
ใช่มีความเป็นพริกสีเขียว
ชอบสีส้มมากกว่า
ชอบสีส้มมากกว่า
และอันนี้เรียกว่าอะไร อันนี้เรียกว่าพริกเผา
เออมันเป็นพริกเผาที่มันรู้สึกเหมือนแบบ มันมีความมันนะหอมมันอะ
อร่อยพริกเผาคืออร่อย
ส่วนนี้เป็นอะไรอ่ะเธอเป็นซอสเกาหลีเหรอ
ใช่อันนี้คือซอสเกาหลีเราว่าพริกเผารส unique เออกินแล้วมันก็ดูตัดเลี่ยนดิแต่จริงๆทุกอันก็อร่อยคนละแบบนะจริงๆเราชอบอันนี้เราชอบแบบอันนี้แซ่บดิ
ทีเนี้ยเมื่อกี้เรากินแบบรีบมากพี่โตจริงๆเราต้องปรุงนี่ค่ะ ปรุงหอยสูตรไอซ์ ก็คือ น้ำจิ้มส้มหนึ่งมะนาวหนึ่ง แล้วก็นี้หอมเจียว หอมเจียวนี่ให้มันแน่นๆแบบไม่กักเลย กระถินด้วยเหรอมา อ่ะเธอสู้
อ้าวทำไมให้เราอ่ะอันนี้มันสูตรเธอไม่ให้กินทำไม
ก็อยากให้ชิมไงว่าสูตรเรามันอร่อยแค่ไหน
ไม่เป็นไรกินเลยกินเลย
หนึ่งสอง
นั่นแหละนึกก็ไป ท่ามันน่าเกลียดจังวะ
เราเป็นบล็อกเกอร์หาไม่ได้หรอมันน่าเกลียดมากเลย
อวสาน ต่อไปสูตรเราชอบจิ้มน้อยๆเราไม่ค่อยชอบจิ้มเยอะ
เอาเหรอชอบสัมผัสความหอย
สำหรับเอาหอยแล้วก็จิ้มนิดนึงหรือบางทีส่วนใหญ่จะกินน้ำจิ้มเข้าไปตามอะไรเงี้ย ปึ๊บโอเค แล้วก็ ยำกด
ประเด็นก็คือตอนเนี้ยบอกเลยว่าเนี่ยทำให้ปากแบบสีสวยมากแน่นอนเบิร์นแบบว่า
บรึน บรึน
เบิร์นมากราคาก็คือ
หอยสุราษฎร์จัมโบ้6ตัว790 บาทแล้วก็หอยสุราษฎร์
อ้าว
XL อ่ะ5ตัว550 บาท แล้วก็หอยเกาหลี10ตัว780 บาท
โอ้ราคาดีนะ
ใช่แล้วก็มีเมนูใหม่ก็คืออันนี้กุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีซึ่งอันนี้วิธีการกินก็คือน้องคนนี้เนี่ยจะต้องห่อสาหร่าย
ห่อสาหร่าย
ใส่กับข้าวแล้วก็ห่อสาหร่าย ชนจึ๊บ
เพื่ออะไรเนี่ยแล้วทั้งหมด รสดีหวานหอมอร่อย
อร่อยมาก
คือกุ้งอ่ะมันมีความแบบว่านัวนัวตัวลื่นๆแล้วก็มีความนิ่มๆแล้วก็มีความหวานของกุ้งบวกกับความเค็มๆของซีอิ๊วบวกกับกลิ่นของสาหร่ายคือทุกอย่างอ่ะมันแบบ
ผนวกผสานกันในปากได้เลิศมากเลยอ่ะ
อร่อยจริงยิ่งถ้าใครชอบแบบรสอาหารเกาหลีอยู่แล้วอันนี้นี่แบบเด็ดมาก
อันนี้เด็ดมาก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 
คือไอ้น้ำเนี้ยอร่อยเมื่อกี้ขนาดไม่ใส่กุ้งเข้าไปใช่ไหมกินเศษเหลือสาหร่ายจากไอแล้วก็โรยน้ำนี้เข้าไปกับข้าวก็ยังอร่อย
โอ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยมากเลยอ่ะให้คะแนนส่วนตัวแล้วนั้นไอชอบกุ้งที่สุดที่สุดของที่สุดของที่สุดของที่สุดคือกุ้งแบบเลิศมากพี่โตชอบอะไรที่สุด
ใช้ได้ เราชอบหอยสุราษฎร์เราว่ามันอร่อยดี
แต่กุ้งก็แปลกดีก็อร่อยก็รู้สึกว่าเป็นรสที่แบบ
เลิศ
เลิศไม่ได้แบบไม่ได้มีกินทั่วๆไป
โอเค
และนี่คือหอยสุราษฎร์ไซส์จัมโบ้นะคะรีวิวหน่อยค่ะคุณโต
จะบอกว่านี่คือหอยสุราษฎร์ไซส์จัมโบ้เมื่อกี้ที่เรากินไปยังไม่โบนี่คือโบจัมโบ้ที่แท้จริงใหญ่มากคือขอบอกว่ามันใหญ่มากจริงขอลองชิมตัวหนึ่งแล้วนะเมื่อกี้ได้ test แล้วว่าสิ่งที่เราชอบคือน้ำจิ้มอันนี้เราจะแบบนิดนึงกระเทียม สุโขย
จัมโบ้จริงแต่ปากเต็มคำมากแบบเนื้อสัมผัสมันแบบชุ่มฉ่ำแน่นสดได้กลิ่นแห่งทะเลสุราษฎร์
มองอะไรอยู่ ตรงนี้มันมีสคริปต์เหรอไง
ไม่มองไปที่ทะเลสุราษฎร์
ถ้าให้เลือกได้ชอบ XL หรือจัมโบ้
เราว่าจัมโบ้นะคือแล้วถ้าคนชอบอะคือบางคนแบบอาจจะชอบแบบความเต็มปากเต็มคำคือถ้าคนชอบกินหอยมากๆอะเราว่าจัมโบ้เนี่ยตอบโจทย์แต่ถ้าสมมติว่าแบบบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยกินเยอะแบบแน่นๆแล้วมันจะเลี่ยนไปหน่อยอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นแบบ XL ก็โอเคแล้วแต่ความชอบแต่เราชอบจัมโบ้เต็มดีแน่นดีตัวเดียวจุกเลย
นี่ให้ดูปากว่านี่คือสีปากที่เกิดจากน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะน้ำจิ้มส้มเท่านี้สามารถทำให้ปากเบิร์นได้ confirm โดยคุณไอซ์คุณโตตอนนี้ปากเฉดสีเดียวกัน
ไม่ สุดยอด
โชว์ปากแดงหน่อย สำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ขอไปกินหอยกันต่อแล้ว
ครับ
นะคะขอลาไปก่อน
เลอะอะไรกัน
พบกันใหม่โอกาสหน้าไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ